สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมนะ วันนี้ มีอีกหนึ่งคันนะครับ เข้ามาใหม่นะครับ เป็นรถเล็กๆ ราคาเบาๆ สายประหยัดน้ำมันเหมาะกับยุคที่น้ำมันแพงนะครับพี่ๆนะ วันนี้มีเจ้า NISSAN MARCH 1.2 ตัว E รถปี 2019 นะครับ รถปีใหม่ๆ ไม่เพียง 30,000 โลนะครับพี่ๆคันนี้ เดี๋ยวผมพาชมรายละเอียดรอบตัวรถสภาพเครื่องยนต์ว่าจะสวยแค่ไหนไปรับชมกันเลยนะครับ เริ่มกันที่ด้านหน้าเลย ไฟหน้าครับนี่ครับโคมไฟนะครับไม่ใช่โคมไฟโคมไฟใสกริ้งนะครับ พร้อมไฟ daylight ด้านล่างนี่นะครับมีมาให้แล้วเรียบร้อย กระจังหน้าโครเมียมสไตล์เขาเรียก V Motion นะครับนิสสันยุคนี้ต้องเป็น V Motion หมดแล้วนะครับนะกระจังหน้าก็สวยๆครับคันนี้โคมไฟสวยเป็นสีแดงเงานะครับเป็นสีแดงมุกด้วยนะครับนะคันนี้นะไม่ใช่แดงธรรมดาครับเป็นแดงแดงมุก แดงเหลือบมุกนะครับมีไฟ daylight ตรงด้านล่างนี่สวยมากครับ เหมือนเพชรเลยนะ นี่ แล้วก็ล้อก็เป็นล้อเดิมโรงงานนะครับล้อเดิมโรงงานเป็นล้อกระทะมาแบบนี้เลยนะครับมีฝาครอบให้นะครับยางเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ได้ครับเรื่องยางไม่ใช่ปัญหามาคุยกันนะครับนี่ยางเป็นเดิมโรงงานติดรถอยู่นะครับ ก็ยังเป็นยางเดิมๆอยู่นะครับไฟเลี้ยวแก้มข้างดูครับสีรอบคัน สีแดงมุกนะครับ ออปชั่นอาจจะไม่เยอะแต่เน้นประหยัดน้ำมันนะครับเน้นความสวยความใหม่ นะครับคุณลูกค้านี่ออปชั่นถามว่าไม่เยอะก็จริงแต่มีเท่าที่จำเป็นจริงๆนะครับคันนี้นะอย่างเช่นกระจกไฟฟ้าจำเป็นต้องมีของมีมาให้นะครับนะเซ็นทรัลล็อกมีให้สวยๆแล้วก็ปรับกระจกมองข้างก็ไฟฟ้าตรงนี้ก็มีมาให้นะครับเลขไมล์มาดูกันนี่ครับไมล์ 32,000 โลครับพี่ๆนี่ทางไหนโฟกัสมั่งเลยนี่ครับไมล์ 32,000 โลนะไมล์ 32,000 โลพวงมาลัยเป็นสีดำหนังนะครับแล้วก็เบาะลายกราฟิกเป็นเบาะผ้าตรงกลางเป็นลายกราฟิกลายเหมือนสนามแข่งรถนะจะเป็นหมากรุกก็ไม่ใช่เพราะมันเป็นเส้นหยักๆนะครับก็สวยดีเกียร์ออโต้นะครับมีเกียร์ L ไว้ลงทางลาดชันนะครับมีให้แล้วนะครับเวลาเขาหนักๆนะครับใช้เกียร์ L ช่วยได้เยอะนะครับพี่ๆนะแอร์เครื่องเล่นทุกอย่างครบนะครับคันนี้นี่ครับสวยๆกันเลยไมล์เพียง 30,000 โลรถปี 2019 ความสวยผมบอกเลยว่าใหม่นะครับใหม่มากๆนะมาดูเบาะหลังกันบ้าง ถามว่าเล็กๆแบบนี้4คนนั่งสบายไหมผมตอบเลยว่าสบายมาก นะสบายมากสำหรับไว้ไปเรียนมหาลัยไว้ทำงานก็ขับไปทำงานหาที่จอดง่ายหรือครอบครัวที่กำลังมองหารถยนต์สักคันที่ในเป็นราคาเริ่มต้นนะพี่ๆนะเป็นราคาเริ่มต้นแบบรถยนต์คันแรกสักคันนี่ครับเหมาะนะครับนะครอบครัวเล็กๆ4คนสบายๆนะครับ2คนสามีภรรยาลูกอีกสัก2คน3คนได้นะครับด้านหลังนะก็สบายๆเลยสีแดงนะครับมีสปอยเลอร์หลังมาให้พร้อมไฟเบรกดวงที่3นี่ครับไฟท้ายก็เป็น LED นะครับสวยๆมือเปิดฝาท้ายไหนดูหน่อยนี่ด้านท้ายเก็บของได้เยอะพอสมควรนะครับเยอะพอสมควรเลยดูครับความใหม่ เม็ดอาร์คต่างๆ น็อตฝากระโปรง รอยอาร์คต่างๆนะครับ สวยมากๆนะครับคันนี้ สวยจริงๆนี่ครับ ดูได้เลยนะครับพี่ๆนะ นี่ครับ สุดๆมียางอะไหล่มาให้ไหม นี่เครื่องมือยางอะไหล่ครบนะครับ เครื่องมือยางอะไหล่ครบนะครับ มีพรมรองให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็แผ่นกันมองกันขโมยมองนะ ตอนแรกนึกว่าผมก็งงนะแผ่นอะไรอ๋อมันไว้กันขโมยมองเวลาเรามีของมีค่าอยู่ท้ายรถแล้วเราปิดฝากระโปรงลงอะครับ มันจะมองเข้ามาได้ถ้าฟิล์มเราใสนะ แต่แผ่นเนี้ยมันช่วยปิดไว้ด้านล่างไม่ให้มองเข้ามาเห็นเผื่อเราวางรองเท้าคู่ละหมื่นวางไว้ในรถแบบนี้พี่นะเขาจะได้ไม่รู้ว่าเราวางของมีค่าไว้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวโดนทุบกระจกแล้วเอาของไปสบายๆเลย นี่คือประโยชน์ของไอ้แผ่นนี้นะครับนะที่ปิดกันมองกันขโมยมองนะ ผมเรียกไว้แบบนี้นะ ก็สวยๆครับรอบคันเลย ฝาถังน้ำมันใส่ฝาครอบเป็นโครเมียม นะครับ มือเปิดตกแต่งด้วยโครเมียมเล็กน้อย คิ้วกันศาสตร์ครบนะครับ ฟิล์มดำฟิล์มมืดให้แล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าสวยแน่นอนมาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับ ไปชมกันครับโอเคครับผมมาชมในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ นี่เลยแผ่นเพจก่อนเลยครับพี่ๆ แผ่นเพจนี่ครับอยู่ฝั่งนี้นะครับนะ รอยอาร์คดูครับรอยอาร์คต่างๆนะครับน็อตหัวน็อตไม่ใช่น็อตหัวนะไม่มีการไขการขันใดๆทั้งสิ้นนะครับนะ เครื่องยนต์นี่ครับ น้ำมันไม่มีไหลเยิ้มนะครับ สวยๆเนียนๆแห้งกริบนะครับ เครื่องยนต์แห้งกริบผมพูดเลยว่าแห้งมากๆนะครับ นี่พวกฟิวพวกอะไรอยู่ตรงนี้นะครับนะคันหน้า นี่ครับคันหน้าเป็นสีเทานะ นี่ สวยๆครับ น็อตฝากระโปรงซ้ายขวาแก้มข้าง นี่น็อตฝากระโปรงนะครับ ซ้ายขวาสติ๊กเกอร์มอกฝากระโปรงเดิมโรงงานไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับ 100% นี่ ในส่วนของเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์3สูบนะครับ 1,200 ซีซีนะ เป็นอีโคคาร์ยุคบุกเบิกสำหรับ NISSAN MARCH ผมให้แบบนี้เลย เป็นอีโคคาร์ในยุคบุกเบิก เพราะว่า มีกำเนิดมาก่อนนะ ตั้งแต่ยุคน้ำมันยังถูกๆนะ จนทุกวันนี้น้ำมันแพง ก็นี่ครับอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับในยุคนี้ประหยัดเติม 1 ลิตรเท่ากันเดี๋ยววิ่งได้ไกลกว่าคนอื่น นี่แหละครับ NISSAN MARCH นะครับ ไม่เปียกฝนนะครับ ไม่ร้อนนะครับ เพลงฟังเพราะๆนะครับ เลือก NISSAN MARCH คันนี้ได้เลย ในราคาเพียง 339,000 บาทนะครับ ฟรีดาวน์นะครับ ฟรีดาวน์ได้นะครับ 339,000 บาทผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 ต้นๆ 6,100 6,200 บาทเท่านั้นเองนะครับนะพี่ๆยังไงก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยอีกหนึ่งคันนะครับ และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นคันไหนยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ